Signature ของที่นี่เลยนะคะ เวลาที่เราสอบเราก็จะเจอกับไม่ใช่กระดาษคำตอบอะค่ะ แต่มันจะเป็นสมุดคำตอบค่ะทุกคน
ฝากกด subscribe ให้ช่อง บี บี Bowling ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องทุกๆคนนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านทำไมเราทางการแบบนี้ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วค่ะกับหัวข้อใน topic ห้า facts ของรัฐศาสตร์จุฬาค่ะ ที่เราทำ topic นี้ขึ้นมานะคะ เพราะพี่ก็คิดว่าว่าถ้าทำคลิปแบบนี้ออกมานะคะ ก็จะไขข้อสงสัยของทุกๆคนได้นะคะ ที่สนใจในคณะรัฐศาสตร์จุฬานะคะ หรือว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่ยังลังเลใจอยู่ว่าจะสอบเข้าคณะนี้ดีหรือไม่ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการไปประกอบการตัดสินใจของน้องๆนะคะได้อย่างแน่นอน สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะเราก็จะมาอธิบายรัฐศาสตร์กันก่อนนะก็เหมือนกันกับทุกที่นะคะแต่นี้คือพี่อยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าเราเรียนเกี่ยวกับอะไรต้องบอกก่อนว่ารัฐศาสตร์กับนิติศาสตร์นะคะไม่เหมือนกันเลยนะคะนิติศาสตร์เป็นการเรียนเกี่ยวกับกฎหมายนะคะส่วนรัฐศาสตร์เนี่ยจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับเรื่องทางแบบการปกครองทางการเมืองข่าวสารบ้านเมืองอะไรเงี้ยค่ะเป็นเรื่องประเภทนี้นะคะค่ะแล้วก็อาจจะมีเรื่องอื่นเสริมๆกันไปหากมีความเกี่ยวข้องเช่นเราก็มีการเรียนกฎหมายไปด้วยนะคะก็มีการเรียนเศรษฐศาสตร์บ้างนะคะในช่วงปีหนึ่งสรุปก็คือรัฐศาสตร์นะคะก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับ เรื่องพวกทางการเมืองอะค่ะก็ถ้าเกิดยิบย่อยยังไงเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามสาขาค่ะอีกทีหนึ่งว่าจะไปเน้นทางเรื่องสังคมมนุษย์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการเมืองต่างประเทศหรือว่าการเมืองในประเทศไทยเรื่องของการบริหารเรื่องนโยบายนี่ก็จะเป็นเรื่องของแต่ละสาขาอีกทีหนึ่งค่ะ ที่รัฐศาสตร์จุฬานะคะข้อสอบของเรานะคะเวลาที่เราจะสอบเนี่ยส่วนมากจะไม่มีข้อสอบ choice นะคะประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นข้อสอบเขียนข้อสอบ choice อาจจะเจอบ้างนะคะในช่วงปีหนึ่งแต่มันมีน้อยมากๆพี่จำได้ว่ามีประมาณแค่สามวิชาจากทั้งสี่ปี signature ของที่นี่เลยนะคะเวลาที่เราสอบเราก็จะเจอกับไม่ใช่กระดาษคำตอบอะค่ะแต่มันจะเป็นสมุดคำตอบค่ะทุกคนสมุดคำตอบเล่มก็ประมาณเล่มสมุดตามที่ขายทั่วไปในหนึ่งเล่มเนี่ยจะมีอยู่แปดหน้าอ่าข้อสอบนะคะก็จะประมาณสามข้อค่ะหรือไม่ก็สองข้อก็แล้วแต่อาจารย์จะออกแต่ว่าส่วนมากจะเป็น สองสาม ข้อเนี่ยแหละค่ะโดยหนึ่งข้อนะคะทุกคนเราจะต้องเขียนให้ได้ประมาณสองหน้าขึ้นไปหนึ่งเล่มมีแปดหน้าเขียนหกหน้าอะไรเงี้ยบางคนก็เขียนแปดหน้าแล้วก็บางคนก็อาจจะไม่พอก็แบบขอเพิ่มได้สิบเอ็ดหน้าสิบสองหน้าก็แล้วแต่ตามเวลาที่กำหนดนะคะว่าเขาให้เวลากี่ชั่วโมงสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงก็คือเขียนกันมึงนะคะเขียนแบบ ต้องมีปากกาที่ลื่นนะถ้าปากกาไม่ลื่นคือแบบ ช้าเลยอะอย่างพี่เนี่ยก็คือจะแบบมีปากกาแบบที่แบบชอบแบบที่ที่แบบยี่ห้อมันลื่นๆไม่ยกไม่ยกแขนเลยอะ <laughs> คือแบบว่าพอออกจากห้องสอบก็คือเมื่อยก็มีอีกรูปแบบนึงด้วยค่ะที่ไม่ใช่สอบในห้องนะคะอ่าทุกคนก็อาจจะตกใจโดยเฉพาะน้องที่อยู่มัธยมนะคะเพราะว่าตอนมหาลัยเนี่ยเราจะมีข้อสอบที่ชื่อว่า take home ค่ะ Take home ให้โจทย์เรามาเราให้เราเนี่ยไปทำที่บ้านได้ค่ะ โดยมีระยะเวลากำหนดก็แล้วแต่อาจารย์ว่าจะกำหนดกี่วันของคณะพี่นะคะ จะกำหนดประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ ข้อสอบ take home นะจะเป็นข้อสอบที่คำตอบเนี่ยเราหาไม่เจอหรอกในหนังสืออะไรเงี้ยแล้วก็เท่าที่เจอนะคะ เราจะต้องค้นคว้าหาข้อมูล เพิ่มเติมอีกนะ จากข้างนอกเออเพื่อแบบมาย้ำๆให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดอ่าน มันจะต้องอ่านเยอะมากๆ เน้นการอาศัยการค้นคว้าของเราด้วย ตามงานวิจัยบทความต่างๆ ทางวิชาการหาพวกหนังสืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ หรืออาจารย์บางท่านก็จะอาจกำหนดอาจจะกำหนดมาว่าต้องใช้หนังสือกี่เล่มในการอ้าง ก็ถ้าเป็นข้อสอบ take home นะคะหนึ่งข้อเนี่ยอาจารย์ก็จะให้เขียนประมาณ ห้า หน้า ส่วนมากเนี่ยส่วนมากเลยเบ็ดเสร็จเนี่ยก็ไม่เกินประมาณ สิบห้า หน้า คืออยากมี moment แบบพูดให้มันดูแบบตลกหน่อย แต่คลิปนี้ดูแบบวิชาการวิชาการข้อสามของเรานะคะก็คือคณะรัฐศาสตร์นะคะเป็นคณะที่ต้องอ่านหนังสือเยอะนะคะประมาณ หนึ่ง เล่มต่อหนึ่งเทอมต่อหนึ่งเล่มต่อ midterm ก็มีค่ะ ก็คืออ่านเป็นร้อยๆหน้านะคะ ก็ยังไม่พอนะคะ ในแต่ละอาทิตย์นะคะ ก็ที่เรียนก็อาจจะมีบางวิชานะคะที่อาจารย์มีการ assign งานบทความทางวิชาการต่างๆนะคะหรือหนังสือมาให้เราอ่านนะคะ ก็จะตกประมาณอย่างอันนี้ไม่แน่ประมาณประมาณนะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบ หน้าถึง ห้าสิบ หน้านะคะแล้วแต่อาจารย์แล้วแต่งานอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษบ้าง มีภาษาไทยบ้างนะคะปะปนกันไป แต่บางวิชาก็ไม่สั่งนะคะ ก็คือแค่เรียนในห้องแล้วก็ต้องทบทวนบทเรียนแค่นั้นนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้มีสั่งว่าให้อ่านมาอ่านงานแบบทุกอาทิตย์อะไรเงี้ย ก็แบบไม่มีแล้วแต่วิชาอีกทีนะคะนะคะแล้วยิ่งช่วงแบบว่า midterm ที่จุฬานะคะ คือสอบจะสอบติดกัน อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สอบทั้งอาทิตย์จะช่วงต้นมีนาต้นตุลาประมาณนั้นนะคะ ก็คือสอบติดกันเลย ห้า วันเนี่ยวางตารางสอบไปเลย ก็คือเราไม่สามารถอ่านแบบ one night miracle ได้ค่ะ เราจะต้องแบบเตรียมตัวก่อนหน้านั้นนะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือนเลยนะคะ นี่ก็แล้วแต่คนด้วยนะคะว่า เป็นแนวทางแบบสไตล์การอ่านหนังสือเป็นยังไง ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ค่ะสำหรับมาถึง topic นี้นะคะ <laughs> ที่คิดว่าทุกคนแบบก็น่าจะให้ความสนใจกันมากๆนะคะก็คือ topic ของเรื่องเกรดนะคะ ที่รัฐศาสตร์จุฬาเราแบบว่ามีการตัดเกรดกันยังไง คิดเกรดกันยังไงนะคะ ที่นี่นะคะไม่ค่อยจะมีคะแนนเก็บนะคะ แต่ถ้าปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีบ้างคะแนนเก็บก็แล้วแต่วิชานะคะ คือจะมีประมาณแค่ ยี่สิบ คะแนนหรือว่าถึง สามสิบ คะแนนนะคะ สามสิบเนี่ยคือน้อยมากคือแทบไม่มีเลยนะคะ ส่วนยี่สิบเก็บคะแนน ยี่สิบ เนี่ยน้อยเหมือนกัน พอแบบเริ่มแบบอ่าเข้าปีสูงมากขึ้นแล้ว อืมค่ะก็จะเป็นแบบสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ส่วนมากนะ แต่ก็ยังมีบางวิชาที่อาจจะเป็นเน้นรายงานที่แบบมีคะแนนเก็บบ้าง ก็แล้วแต่รายวิชาอีกทีค่ะ แต่ซึ่งสอบนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น midterm ห้าสิบ final ห้าสิบ ค่ะ หรือว่ามีกระทั่ง midterm สามสิบ final เจ็ดสิบ อ่ะ แล้วก็มีกระทั่ง final ร้อยหรือว่าเป็นรายงานเดี่ยวเลยพรึบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะสอบ final ส่ง final ทีเดียวเลย การตัดเกรดนะคะจะเป็นลักษณะมีทั้งอิงกลุ่มและอิงเกณฑ์ค่ะ ส่วนมากปีหนึ่งพี่รู้สึกว่าจะเป็นอิงกลุ่มมากกว่านะคะ แล้วก็มีอิงเกณฑ์บ้างในบางวิชานะคะ พอพอปีถัดมาจะเป็นอิงกลุ่มกับอิงเกณฑ์เนี่ยแหละค่ะ ผสมผสมกัน ค่ะแล้วมาถึง fact ข้อที่ ห้า กันนะคะลิ้นเป็นอะไรก่อนคณะรัฐศาสตร์นะคะมี signature มากค่ะเมื่อเทียบกับคณะอื่นๆ คณะของเรานะคะจะเป็นคณะที่มีเสรีภาพมากๆ เป็นแบบโลกใน ideal ของใครหลายๆ คนคณะเรานะคะจะไม่มีการมาบังคับกันเลยค่ะว่า you ต้องสัก you ต้องเป็นอย่างนี้ you ต้องเป็นแบบนี้ you ต้องมานะ you ต้องแบบอย่างนี้ไม่มีค่ะแบบกิจกรรมเนี่ยไม่มีการบังคับกันเลยเท่าที่โบจำได้ตอนเข้าไปไม่มีเลยรุ่นพี่แบบไม่มาจุกจิกจุกจิกอีหยังเลยนะคะไม่เลยก็คือแบบอยากไปไปไม่อยากไปไม่ไป เพราะทำไมคะเพราะเราเคารพในการตัดสินใจของคุณค่ะ ทุกคนเนี่ยสามารถมีเสรีภาพในการตัดสินใจว่าฉันจะทำอะไรไม่ทำอะไรนั่นเองนะก็คือก็จะเป็นคณะที่เขาจะให้เสรีภาพกับเรามากถึงมากที่สุดขณะเดียวกันอาจารย์เนี่ยก็จะให้เสรีภาพของเราเช่นกันค่ะ ก็คือเราสามารถแสดงความคิดเห็นอะไรของเราก็ได้นะคะเวลาที่เราเรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะชอบให้เราเนี่ยแสดงความคิดเห็นด้วยแหละค่ะแล้วก็เราเนี่ยสามารถแสดงจุดยืนของเราที่อาจจะแตกต่างกับอาจารย์หรือว่าคิดไม่ตรงกับอาจารย์เราก็พูดได้หมดเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์เขาจะเปิดใจรับฟังค่ะแล้วก็อาจารย์เขาก็ชอบด้วยค่ะที่เราแบบว่ากล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของเราออกไป รัฐศาสตร์จุฬาก็คือจะค่อนข้างแบบว่ามีเสรีภาพกันเยอะมากๆเลยก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนกับห้า fact นะของรัฐศาสตร์ จุฬานะคะวันนี้พี่ก็มาพูดประสบการณ์ของพี่นะคะสี่ปีที่คณะรัฐศาสตร์ จุฬานะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยได้รับประโยชน์กลับไปช่วยให้น้องเนี่ยตัดสินใจว่าเออคณะรัฐศาสตร์เนี่ยใช่สำหรับน้องๆหรือเปล่านะคะก่อนที่จะเข้ามาอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะช่วงนี้ก็คือสาหัสนิดนึงนะคะเพราะว่าต้องเริ่มหางานทำแล้วแล้วก็เรื่องเรียนที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เคว้งๆนิดหน่อย พูดไม่ถูกท้อแท้นิดหน่อยกับอนาคต <laughs> พี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าติดตามรับชมคลิปของพี่นะคะแล้วก็คอยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ต้องแบบขอบคุณมากๆจริงๆ อันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สามารถพูดคุยกับพี่ได้นะคะใต้คอมเมนต์เลยนะคะเดี๋ยวพี่จะไปตอบนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ